ไปครับวงเจ็บ
เฮ้ย
เข้าไปเลย
โอ้โหอาร์มทันปะเนี่ย
Watch out!
อ๋อแล้ววิ่งอูดไม่ปั๊มยา
โอ้ยอาร์มทัน ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
โอ้เกือบไม่รอด
ข้างหน้ามีตัวอยู่นะอาร์มตรงรถดำรถจอดอยู่อะ นอนอยู่น่ะบิ๊กฟุตอะ ซ้าย
ได้ไหม
ฟุตอะมีคนอยู่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว มองไม่ค่อยเห็น
Marked a location.
นี่ขับบิ๊กฟุตในสนามยิงปืนแล้ว
Marked a location.
ไปหาเพื่อนก่อน
อาร์มข้างหน้าระวัง
แต่ก็ต้องรู้ว่า
เห็นว่าต้องรู้ว่า
อ๋อ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน อาจจะปลอดภัยกว่า
เออ เนี่ยเล่นตรงนี้ได้ ระวังหลังยิง ริมรั้ว
โอ้โห ทั่วทีเลย เฮ้ยมีรถว่ะเพื่อนวะ
รถเพื่อน
ไปไหนหมด
ต้อง
อ๋อ
ดูซ้าย
อ๋อ บิ๊กฟุตน่าจะตายแล้วมั้ง
สองตัว ข้างรั้วปะ เล่นได้ตรงนี้
ให้อยู่หน้านู้นแน่เลย
อีกสามตัว
อยู่บนเขานี้ไม่มีอยู่ อ๋อนี่หมอบอยู่นี่
ไม่เพื่อนยิงให้หรอ ไอตี้นั้นนะไอตี้บิ๊กฟูดอะ
อยู่ข้างล่างนี่แบบว่า
Watch out!
สี่รูดไปแล้ว ทำครบแล้วสี่ สี่ดันนะ ยิงกดไว้ เนี่ยแหละอาร์มสองตัวเนี่ย เพื่อนแบกจัดเลย
We're the best.
กูไปตายโง่โง่เฮีย
เออ
ไปตายโง่โง่เฮียโดนไอ้เฮียนั่นรูดเงียบๆเลยไม่เก็บเสียง
อ๋อไอ้ที่ว่าวิ่งไปนะ ที่ผมยิงมันนั่นน่ะ
ไอ้ที่เจอไปสัตว์เก็บเสียง
ไอ้ มันน่าจะวิ่งมาขับโอดนะ
ปืนเกียนที่หายเลย เจอนัดอ่ะ
อืม โอ้โห